โอ้ยนัดแม่งไม่เป็นนัดเลยสิบเอ็ดโมงแล้วเที่ยงแล้วเนี่ยโอ้ เมื่อไหร่จะมาที่ ไอ้กูดกูดเฮ้ย อยู่นี่
เอ้า
อยู่นี่โอ้โหนัดสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ผมนึกว่านัดสิบเอ็ดโมงพรุ่งนี้
วันนี้
โอ้ยรีบบอกตั้งแต่วันนี้
วันนี้นี่โอ้โหนี่นี่มารอนานมากเลยนะเนี่ย
มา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 ไหนร้านไหนร้านนี้เหรอ
ร้านนี้แหละแล้วปั่นมาจากไหนเนี่ย
ทำอะไรกันบ้าง
โอ้โห นี่รอจนเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
อ่าถอดเสื้อ
มา
อ่า
ก่อนอื่นเนี่ยทักทายคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก๊อฟครับผม
กู๊ดครับผม
ครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการอร่อยร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียวฮะอ่า
เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปอิ่มอร่อยได้แค่ราคา
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
อ่าครับผม
อ่าวันนี้ตาผมคราวที่แล้วเนี่ยตาน้องกู๊ด
อ่าโอเคพี่
เทปที่สิบสี่เนี่ยเป็นอ่าข้าวแกง
อ่าฮะ
วันนี้เนี่ยผมเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเป็น
ของหวานไง
ของหวาน
ของหวานครับผมร้านนี้นี่ผมภูมิใจนำเสนอ
อ่าฮะ
นะครับร้าน Cafe to All นั่นเองนะฮะเป็นเมนูเกี่ยวกับขนมหวานเค้ก
อ๋อเป็นเค้กกาแฟ
ถูกต้องกาแฟก็มี
อ๋อโอเคพี่ อ่า
อย่ารอช้านะเข้าเลยไหม
ได้ได้
เดี๋ยวผมและน้องกูจะเข้าไปในร้านนะครับตามเข้ามาฮะ
ถ้าผมตามมาเลยฮะ
โอ้เนี่ยช้าตลอดเลยแล้วก็ นี่รีบสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย เกือบชั่วโมงบอกตั้งแต่เมื่อวาน
เยอะมาก
โอ้เป็นไงเป็นไง
ผมนี่ผมจะอ้วนเพิ่ม
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นี่ผมอยู่ในร้านของ Cafe to All กันแล้วนะ
ครับผม อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวเราดูเมนูอาหารหน่อย
โอ้มีเยอะมาก
เป็นไง
อ่าเยอะเยอะ
วันนี้จะกินให้เบาหวานขึ้นเลยผมอ่ะ
เยอะมาก
อันนี้อันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่เขาก่อน
อ่าถามดีกว่านี่คืออะไรบ้าง
ครับผมสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรครับผมอันนี้ผมสนใจ
อะไรนะพี่คอนคอน คอนคอน
งงอะดิงงอะดิงงเหมือนกัน
คอน คอนแครก
ครับผม ชิมได้นะกู๊ด
อ่าเอาไว้ให้ชิมมีให้ชิมด้วย
เดี๋ยวก่อนดีกว่านะครับนี่วันนี้เรามานี่คือจุดประสงค์หลักคือเค้กเลย
อ่าเดี๋ยวก่อน เค้กมีเยอะมากนี่เค้กหลายหน้ามากอืม
ครับผมมีเยอะมากนะ เอาไหนอันไหนสนใจอันไหน อันนี้เป็นส้มใช่ไหมฮะเค้กส้มใช่ไหมฮะ
โหน่าสนใจทุกอันเลย
อันนี้นี่ฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่
เยอะจริงๆนี่
เยอะนะฮะ อะไร
ทุเรียน เค้กเค้ก
คือเข้ากับเข้ากับ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
หน้านี้เลยนะ
เออไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เป็นตอนนี้นี่ทุเรียนเมื่อกี้เห็นอยู่หน้าร้านนั่นไงไม่เห็นเหรออะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะทุเรียน อ่าใช่
ชีสเค้กทุเรียนอันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะ
อ่าน่าจะน่าจะใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
อืม นี่ก็เป็นสตรอเบอรี่นะครับ
คืออันนี้ทุเรียนก็เป็นเฉพาะหน้าใช่ไหมครับอันนี้เป็นหน้าทุเรียนก็เลย
มีมีตลอดไหมฮะ
ก็คือช่วงนี้ก็มีมีตลอดเลย
ช่วงนี้ อ๋อ
อันนี้เราเป็นทุเรียนอะไรฮะ
เป็นชีสเค้กทุเรียนหมอนทอง
หมอนทอง
ลองหมุนไหมล่ะพี่
อ่ะเดี๋ยวอันนั้นหมอนครับผม
อ๋อ
คุณนี่ก็ตลกเหลือเกิน
อ่าฮะ
เราเอาคนละชุดไหมหรือยังไงเอาเป็นกาแฟหนึ่งแก้วแล้วก็เค้กหนึ่งชิ้น
ได้อ่า อ่าได้
คนละชุดเอาไหม
ก็เดี๋ยวให้พี่เขาจัดให้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่ให้จัดจัดมาเดี๋ยวพี่จัดมาให้แล้วก่อนแล้วกันนะฮะคนละหนึ่งชุดครับผม
อ่าครับผม
เดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะ
อ่าได้พี่ไป
โอเค
มีไอติมด้วยพี่
อืมสนใจเปล่า
ว่าน่าสนใจ
โอ้โห มากับทีมหน้าครับผมครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมและน้องกู๊ดนะครับอยู่กับพี่เจ้าของร้านแล้วนะครับสวัสดีก่อนเลยพี่ลิตเติ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ผมก๊อฟนะฮะนี่กู๊ดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราได้มาเยี่ยมเยียนกับร้านของคุณพี่นะครับ
อ่าครับผม
ค่ะ
พี่ลิตเติ้ลอ่าฮะ
อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะถามในส่วนของชื่อร้านครับทำไมถึงเป็นชื่อร้านนี้ครับ
อ่าทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้
จริงๆ Cafe to All เนี่ยมาจากด้วยด้วยคอนเซปต์เราเรา คอนเซปต์ของร้านเนี้ยเราทำสินค้าออกมาในราคาที่เราเริ่มต้นสาขาแรกในมอเกษตรเพราะฉะนั้นเราขายนักศึกษา
อืม อืม
ด้วยราคาหรือว่า Product เนี่ยเราใช้ของดีอยู่แล้ว แต่ว่าเรานำมาขายในราคาที่แบบนักศึกษา happy
อ๋อในราคา
อืม
เพราะฉะนั้นพอคำว่า
ถูก
Cafe to All ปุ๊บ มันก็คือแบบคาเฟ่ของแบบทุกคนอะ
อ๋อ
for everyone อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้นี่เอง
อ๋อหมายถึงไม่ได้เจาะจงว่าเป็น
ใจนะ
ใช่ใครก็ได้
กลุ่มไหน
ใครๆก็ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วผลตอบรับตอนนั้นเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแบรนด์ Cafe to All เนี่ย สิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้
อืม
สิบกว่าปี
เออเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ผมผมเล่นโทรศัพท์ผมได้มีโอกาส
นานนาน
search ดูเฮ้ยมันขึ้นหลายที่ว่ะ
ค่ะ
อ๋อคือมี
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ตรงตรงเสนานะ
หลายมี
ค่ะ
อืม
เกษตรก็มี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนตอนนี้มีกี่สาขาครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้มีสามสาขาค่ะในมอเกษตรสองจุดแล้วก็ในซอยเสนาอีกที่หนึ่ง
สามแล้วอืม อืมก็คือที่นี่
ที่นี่
ใช่ค่ะ
ศาสนา
นั่นเอง โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอบอุ่นเข้ามา
ค่ะ
อ่า
แล้วเหมือนบ้านไง
คือลมผ่านตลอดนะเมื่อกี้ไปนั่งคุยกันหน้าร้าน
ใช่อยู่นอกเมื่อกี้
อ่าลมผ่านตลอดเลย
ค่ะ
อืมนะครับและในส่วนของอ่าในเรื่องมามาในเรื่องของเมนูกันบ้างดีกว่า
มีต้นไม้มีอะไรด้วย อ่ะ อ่าฮะ
นะครับที่ร้านเนี่ยทำเมนูเกี่ยวกับอะไรบ้างทำอะไรบ้างเอ่ย
จริงๆเราจะมีโรงงานเค้กของเรา
อืม
คือ อี วัน Factory เรามี line Product ที่สำหรับส่งให้กับ ลูกค้าร้านกาแฟด้วยแล้วก็ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำนวน
อืม
อืม
มากทั่วกรุงเทพเลย แล้วอันนี้ก็เป็นหน้าร้านของเราเองขายแบบว่าในราคาที่ที่เป็นราคาส่งได้เพราะจริงๆเค้กคุณภาพดีขนาดนี้ค่ะไปหาซื้อที่อื่นไม่มี
อืม
ใช่
มันต้องราคาเพิ่ม
แน่นอน
ไม่มีราคานี้
มากกว่านี้
ใช่
หกสิบเก้าบาทประมาณนั้น
ด้วยถ้าถ้าได้ลองทานแล้วเนี่ย
อืม
ลูกค้าเราจะรู้ว่ามันเราใช้ของดีจริง
อ
อืมื
ม เมื่อกี้นี่เห็นทำนี่คือแบบว่า พิถีพิถันมากเลยแล้วส่วนตัวคุณพี่เองนี่ได้ทำเองบ้างครับได้
อ่าฮะ
ๆค่ะทำเองค่ะทำเองด้วยค่ะ
ทำ อ๋อทำเองด้วย
ซื้อทำเองเค้ก homemade ประมาณนั้นนะครับ
ใช่
homemade homemade
อืม
นะครับแล้วในส่วนของเมนูที่เป็นยอดนิยมล่ะครับคุณพี่ครับ
จริงๆที่
เป็น
all time favorite ที่ทุกคนชอบคือ
อืม
อ่าฮะ
banoffee pie ของเรา
อืม
คือขายดีมากๆคือทุกคนก็จะสั่งแบบอันนี้เป็น
ก็คือทุกคนเข้ามาไม่ต้อง ส่วนใหญ่
main หลักแล้วที่เหลือก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็น
อ๋อ อ๋อ
low fat ค่ะ
โอ้
อืม
low fat
โอ้กินได้นะกินได้นะ
ผมดมก็อ้วนแล้วพี่
อ๋อบ้าหรือเปล่าคุณ อ่ะครับเมื่อกี้ผมแอบเห็นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เค้กนะครับคุณ
อ่าใช่
ค่ะ
พี่
จริงๆในอย่างแต่ละสาขาเราก็จะปรับ Product line อื่นๆตามตามแต่ละสาขาเองที่เนี่ยมีมีไอศครีม
อืม อ่า
อ่ามีไอติมด้วย
มีกาแฟ
กาแฟ
พรีเมียมของพี
อืม
แอนด์ เอฟ นะคะแล้วก็แล้วก็มีขนมที่เราจะเวียนไปเรื่อยอย่างเช่นช่วงนี้เป็นฤดูกาลทุเรียน fever เราก็มีชีสเค้กทุเรียนขายดีมาก
ทุเรียน นั่น
เห็นแล้ว
แสดงว่าเป็นแค่ช่วงเทศกาลถูกไหมฮะ
จริงๆถ้าคือจริงๆตอนนี้ทุเรียน มันมีหลายจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจริงๆมันมีตลอดปี
อืม
อืม
เราก็อาจจะทำตลอดปีแต่ว่าพอมันมี season อื่นเช่นมันมีมะม่วงมีมะพร้าวเข้ามาก็อาจจะเอายกตัวนั้นมาเสริมแต่อันนี้ก็อาจจะมีอยู่หน้าร้านเรื่อย
อ๋อก็คือว่าถ้าแบบช่วงไหนเป็น fever ของอันไหนก็คือจะเอาอันนั้นมาทำเป็นเค้กเป็นหน้าเค้ก
ๆใช่ใช่ค่ะ
อื
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มมีทุเรียนพวกหน้าเงาะหน้าอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
หน้าเงาะเอ้ยน่าสนใจนะพี่หน้าลิ้นจี่หน้าลำไยอะไรอย่างเงี้ยมัน
น่าสนใจนะ แหมคุณก็ตลกเหลือเกิน
<laughs> เยอะเยอะ
นะครับผมอันนี้ ขอแนะนำตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ
อ่าอันนี้
เป็นเมนูอะไรบ้างครับ
อ่า
อัน
คุณพี่ครับ
นี่คืออะไร
นี้เป็นบานอฟฟี่พายค่ะ
อ่า
ตัวครีมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชื่ออีกรอบพี่
บาบานอฟฟี่มันมาจากคำว่า
พี่
มาจากคำว่า banana บวก toffee
อ๋อ
อ๋อบานาฟี่
ใช่มันเลยเป็นบานอฟฟี่
บานอฟบานอฟฟี่
บานอฟบานอฟ
ค่ะ
บานอฟฟี่นะครับผม
ออกจากร้านผมก็ลืมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ฮะคุณพี่ครับ
อ่า
เอ่อ white chocolate cake ค่ะ
white chocolate cake อันนี้นี่จะเห็นค่อนข้างบ่อยนะ
อืม อ่าใช่ใช่
ค่ะ
เราต้องดูในเรื่องรสชาติอีกที
อ่าฮะ
ครับผมในส่วนของเครื่องดื่มครับคุณพี่ครับ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็น นมสดเย็น
อ่าสดเย็น
อ่านมสดเย็น
แล้วก็
ก็คือก็คือไม่ได้มีแค่กาแฟก็มีนม
ใช่ อันนี้ก็เป็น
อืม
มีทั้งนมทั้งน้ำ
อยู่ในหมวด non coffee
อ่าใช่เพราะพี่ไม่กินกาแฟผมก็
มีทั้งกาแฟมีทั้งไม่ใช่กาแฟก็มี
อ่าไม่ใช่กาแฟก็มีก็คือเด็กก็มากินได้
ใช่ใช่
เมนูนมก็มี
ไม่ใช่ว่าจะมากินอ่าใช่
โอ้โหนะครับ แล้วก็เป็นแต่จริงๆเนี่ยมีอีกเยอะเลยเค้กส้มเค้กส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้เป็น peach tea ป่ะคะ peach tea ใช่
พีชพีช
ลองชิมไหม
พี่ลองเอาเลยโอเค
งั้นผมขอโอกาสชิมนิดนึงนะฮะ
ได้เลยค่ะ ได้เลย
เอาเอาน้องอันนี้ด้วย
ได้ได้พี่ชิมก็ได้พี่
ไม่ ไม่คุณสั่งไง
พี่จะกินของผมพี่ก็กินได้นะเออ
เดี๋ยวผมลองชิมน้ำก่อน คุณผู้ชม พีชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พีช
คือ รสชาติมันอร่อยครับมันกลมกล่อม คือผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้กินน้ำแบบนี้ไง กินแล้วมันรู้สึกชุ่มชื้นครับผมกระชุ่มกระชวยผมอยากอยากต่อยกล้องเลย
อ่ะต่อยกล้อง
ต่อยกล้องเลย
โอ้
คุณคุณลองชิมของคุณบ้างดีกว่า
อ่าลองลองดูนม นี่คือนม
นมสดเย็นค่ะ
นมสดเย็น เฮ้ยคุณอย่างเงียบนานเนี่ยผมใจคอไม่ดีอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นให้มันได้ซึมซับ
อ๋อ ครับ
และซาบซ่านเข้าสู่โคนลิ้นของผมก่อนอืม
คำพูดเยอะด้วย โอเคเป็นไง
โอเคพี่โอเคคือที่อื่นเนี่ย คือถ้ากินอ่ะจะรู้เลยว่าเป็นนมข้น
อืม
นมข้นแล้วมาชงกันน้ำน้ำอุ่นแล้วก็ใส่น้ำตาลก็จะเป็นแบบนั้นส่วนใหญ่นะอืมอันนี้คือคือรู้ว่าเป็นนมสดเลยแหละ
อืม
อืม
คือละมุนลิ้น
ละมุนเลย
จริงๆการทำพวกเครื่องดื่มเนี้ยค่ะบางทีเอ่อเราไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มความหวานมากเพราะด้วยด้วยตัวมันถ้าเรามาทำถูกกระบวนการมันจะมีความหวานในตัวมัน
อืม อืม
อยู่แล้วค่ะ
อืม
อย่างเช่นเมนูผลน้ำผลไม้อันนี้
จริงๆนี้เราก็ไม่ได้ใส่เพิ่มใช่ค่ะมันก็
อ่า แต่เมื่อกี้มีความหวานของผลไม้
ส่วนผสมมันมีความหวานของมันอยู่แล้วใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ทำมาจาก
ทำไม
พีชใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เป็นกลิ่นพีช
ถ้าใส่หนึ่งลูกจะเป็นวันพีช
ครับผมแล้วใส่สองลูก
ทูพีช
นี่ วู้ คุณนี่อ่ะคุณชิมเค้กหน่อยดีกว่า
<laughs> ก็จะกลายเป็นชุดว่ายน้ำ อ่ะได้เดี๋ยวผมลองอันนี้ดีกว่า
อ่ะคุณ อะไรนะครับขออีกรอบนะฮะ
บานอฟฟี่พายค่ะ
บานาฟี่พายครับผมบานาฟนัฟ
บาน บาน บานอฟบานอฟฟรีพาย ผมยกทั้งงานเลย
เอาเลยเอาเลยคุณแล้วแต่เลยทำทุกที่เหมือนที่บ้านอ่ะ
จริงเหรอ
จริงจริง
เนี่ยเลยอ่ะ
เนี่ย
คือมีกล้วยกับอะไรบ้างนะครับ
คือ top ข้างบนจะเป็นครีม low fat นะคะแล้วก็จะมี layer ของกล้วยคาราเมลแล้วก็โอริโอ
อืม มีโอริโอด้วย
ก็คือทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีพี่
คือมันมีทุกอย่างตีขึ้นมาบนจมูกเลยนะ
ใช่คือมีรสชาติของทุกอย่าง
อืม
ก็คือเด่นทุกอย่าง อืม
แล้วผมมั่ง
แต่มีกลิ่นกลิ่นกล้วยมี
ผมมั่งดีกว่า
อ่าพี่ลองของพี่
อันนี้เป็นอะไรนะครับ
อ่า white chocolate cake
ไว
White chocolate
ค่ะ
ช็อกโกแลต
cake อันนี้ผมก็เคยกินมาหลายที่นะโอ้โหมือสั่น
มือสั่นเลยใจเย็นๆใจเย็น
อืม
สุดยอด
ยอดดีครับผมโอ้โห
อ่า
คุณ คือ มันมีความ ความหวานของเหมือนนมไหม เหมือนเป็น
อ่า white choc
นม
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ไหม
อืมอืม
คือมันแล้วมันละมุนมันนิ่มไง
อ่า
มันนิ่มกว่าที่อื่น
อ่า
ซึ่งผมไปไปกินร้านอื่นมาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นตลาดหรือที่ไหนก็แล้วแต่
อืม
มันจะแข็ง
ตัวเค้กจะแข็ง
ใช่แล้วพอมาเราทำเราไม่ได้กินข้ามวันน่ะ
อ่า อ่า
ตัวเขาเรียกตัวแบบตัวไส้ตัวอะไรเงี้ยมันจะแบบแปลกๆหน่อย
อ่า แข็งแข็งแห้งๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่มันค่อนข้างโอเคแล้วมันค่อนข้างลงตัว
อ่า ใช่ครับ
ผมว่ารสชาติโอเคนะห้าดาวครับผม
ผมว่าอ่าผมให้มีห้าดาวผมให้สิบดาวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีห้าดาวคุณให้สิบดาว
ก็ผมจะให้สิบดาวมีอะไรก็พี่
อ่าโอเคโอเค
อ่าพี่ต้องยอมผมนะอ่า
อ่ะงั้นกลับมาคุยกับคุณพี่อีกนิดนึง
อ่าครับผม
ค่ะ
นะครับในส่วนของร้านนะครับ
ค่ะ
มีติดต่อได้ทางไหนบ้างครับพี่ครับ
จริงๆตอนนี้สามารถง่ายที่สุดนะคะก็คือ
อืม
ไลน์ at
อืม
at cafe to all
อ่า
อืม
C A F E ทูเป็นเลขสองแล้วก็ A W L ติดกันค่ะ
อ่าฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้
อ่าแล้วมี Facebook Facebook เบอร์โทรอย่างนี้ไหมฮะ
มีค่ะเหมือนกันเลยค่ะก็ Facebook ก็ Cafe to all search ได้เลยค่ะแต่ว่า
อืม
to บางทีเราจะมี บางทีลูกค้า
สองมั่ง
เขียนเลขสองบ้างแต่จริงๆคือมัน original มาจากคือ to all to all
ทีโอ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ทางข้างล่างเลยดีกว่า
ถูกไหมคะ ใช่ใช่แต่ว่าก็ได้ทั้งสองอย่างค่ะ
ผมขึ้นให้ข้างล่างเลย อ่าครับผม
ครับผมแล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรก็มีให้เดี๋ยว
ค่ะ
อ่า
เราขึ้นให้เลย
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้เลย
นะครับผม
ค่ะ
และในการมาอ่าเดินทางดี
แล้วก็ อ่าใช่
อ่าอย่างสาขานี้นะคะตั้งอยู่ตรงข้ามเสนานิคมซอยสิบแปด
กว่า อืม
ซอยเสนานิคมคือซอยพหลโยธินสามสิบสอง
อ่า
ก็คือจะเหมือนเยื้องๆกับเมเจอร์ถ้าเราคิดง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาง่ายๆก็คือเยื้องๆกับเมเจอร์
อ่าใช่
ใช่ใช่ค่ะ
คนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะเมเจอร์เนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
เมเจอร์รัชโยธิน
นี่นะครับ
เจรัชโยธิน
ก็มากันง่ายๆที่จอดรถนี่มีแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
มีครับ
ค่ะ
นะครับผมบรรยากาศร้านนี่ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะครับ
เป็นกันเองคือดูเป็นกันเองอ่ะอืมใช่เหลือเกิน
ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ โอ้
ใช่ครับ
ไงยังไงวันนี้เนี่ยคงต้องขอบคุณคุณพี่ก่อน
อ่า อ่าขอบคุณพี่ลิตเติ้ล
เดี๋ยวเราเนี่ยต้องขอตัวไปชิมเค้กแล้วนะ
ไม่ชิมแล้วพี่กินเลยดีกว่ากินเลยดีกว่า
ไม่ชิมอ๋อครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ลิตเติ้ลด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณมาก
ได้ค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คือพี่เล่นอะไรของพี่วะ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่มันเป็นเขาเรียกว่า
คืออะไรอ่ะ
กินกินเค้กแล้วบ้า
อ่าฮะ
บ้าเลย อิ่มไหม เป็นเค้ก
ผมว่าพี่เอาออกกันผมว่ารำคาญมากเลยพี่อะไรของพี่เนี่ย
อ๋อ อ้าว
อ่าอ่า
ก็อิ่มแล้วครับคุณผู้ชมครับ ก็มาสรุปราคากันนิดนึงเออิ่มอยู่
เอ้ยเดี๋ยวอิ่มไหม อิ่มอยู่ใช่ไหม
อิ่มน้ำอยู่
อร่อยด้วยอ่าอ่าอร่อย
อร่อยอร่อยเมื่อกี้น้ำที่ผมกินนี่เป็นน้ำน้ำพีชมั้งเหมือนที่พี่เขาพูด เมื่อกี้จำเค้กคุณได้ไหม
พิช พิชาป่าวะใช่ไหมพิชา
เออสักอย่าง
อ่า
นะครับ แล้วก็เค้กคนละหนึ่งชิ้น
อ่าใช่
นะครับเป็นคนเอาง่ายๆคือคนละหนึ่งชุดนะครับ
อ่าฮะ
เอาง่ายๆเค้กที่เรากินเมื่อกี้ชิ้นละสามสิบเก้าบาทนะครับคุณผู้ชมครับส่วนเครื่องดื่ม
อ่าฮะ อ่า เครื่องดื่มหกสิบบาท
หกสิบบาทนะครับรวมเป็นทั้งหมดชุดละเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทไม่เกินไม่เกินร้อย
ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับก็เหลือกันคนละหนึ่งบาทอยู่ดี
อ่า ได้อยู่ อ่าฮะ
นะฮะก็สรุปก็ประมาณนี้ครับนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับร้าน
อ่าฮะ
Cafe to All นะครับมาได้ที่ซอยเสนา
ครับผม เสนานิคมหนึ่งตรง
อ่า
ตรงข้ามซอยเสซอยเสนานิคมหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ตรงข้ามเสนานิคมหนึ่งซอยสิบแปด อ่า
เสนานิคมหนึ่งซอยสิบแปดนั่นเองนะครับอยู่แถวเมเจอร์รัชโยธินนะครับใครก็ลองใส่
ซอยสิบแปดอ่าฮะ เมเจอร์รัชโยธิน ครับผม
ใส่ search ใน
search ดูได้
Google Map ได้นะครับโดยรวมถือว่า
อ่าฮะ โอเค
โอเคครับผมร้านนี้
ทั้งบรรยากาศร้านทั้งเจ้าของร้าน
ต้องของร้านดีนะ
อ่าทั้ง ทั้งใจดีทั้งน่ารัก
ครับผม
อ่าฮะ
ยังไงก็ลองแวะเวียนมากันได้นะครับสำหรับร้าน
ครับผม
Cafe to All
ครับ
วันนี้นะครับผมและน้องกูน่าจะต้องเวลาหมดหมดเวลากันอีกแล้ว
ครับผม
นะครับเทปหน้านี่คงจะมีอะไรใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
อ่า
อ่าติดตามได้ทาง
แต่ต้องดูว่ามีอะไรช่องช่อง
New Lifestyle
New Lifestyle อ่าฮะ
ที่นี้ที่เดียวนะครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้ผมและน้องกู๊ดน่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ครับ
ครับ ครับผม
แล้วพบกันใหม่โอกาสแน่
เออเออโอกาสหน้า
แน่
อ่า
นี่มุกหากินเลยแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อ่าครับผมสวัสดีครับผม ต้องเล่นตลอดใช่ไหม ไม่มีอะไร